โอ้ ทำไมเงียบๆเนาะ โอ้ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาใส่ตุ่มนักปลาไหลครับ ตุ่มมา3หลังครับวันนี้ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นหัวกุ้งขาวครับ มันมีไม่มากครับ ก็เลยมาแค่3หลังนะครับ ก็เคยมาใส่ครับ หัวกุ้งขาวเคยมาใส่แล้ว จากคลิปที่แล้วนานกันแล้วเลยครับ ก็มีตัวเขาอยู่ครับ เดี๋ยวรอบนี้มาลองดูครับว่าจะมีตัวเขาไหม นี่ครับ เราก็จะมาลงไอ้ งาแบบนี่ครับ เป็นงาแบบเป็นโถ ไปลงแล้ว มันไม่มีปลาไหลเข่าหรือว่ามันไม่เข่าก็ไม่รู้นะครับ หรือยังไงก็ไม่รู้มาลองดูใหม่ครับ แต่มันก็อ่อนอยู่นะ ไม่แข็งนะอ่อนครับ เดี๋ยวมาลองดูใหม่ครับ ส่วน2อันนี้เป็นสายพลาสติกครับ ไปเดี๋ยวไปลงมือใส่กันเลยครับผม นี่ครับผม ก็แหวก เจาะป่องเป็นที่เรียบร้อยครับ ใส่ตุ่มลงไปละ แล้วจะใส่นี่ครับ เป็นหัวกุ้งขาวครับ กับไอหมู เป็นเปลือกเป็นอะไรมันแกะแล้วก็รวมๆมาครับ นี่ แล้วจะใส่ไปเลยครับ ครับหลังแรก ก็จะใส่ให้ดูแค่หลังเดียวแค่นี้แหละครับ ตามสเต็ปครับ ไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขามาลุ้นกันครับ ว่าเหยื่อหัวกุ้งขาวนี่มันจะมีแต่มีตัวไหม สภาพไม้ก็เป็นโค้งครับ ตามโค้งครับ ไปพรุ่งนี้เช้าเขามาลุ้นกันครับมันจะมีแต่มีตัวไหม สวัสดียามเช้าครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ในเวลายามตุ่มปลาไหลแล้วครับ เดี๋ยวไปดูครับหลังแรก ใส่ไว้ตรงนี้แหละ ตุ่ม3หลังมาดูครับว่าจะมีแต่มีตัวไหม มันจะเป็นอย่างไร จะมีแต้มหรือเปล่าเดี๋ยวลงไปดูครับ ไม้ก็สวยอยู่นะ หลังนี้เป็น งาที่ทำจากโถครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเข่าหรือว่าแต่ว่าไม้มันหนามีปลาไหลเถอะนา เดี๋ยวมาลุ้นครับ ว่ามันจะสวยแต่ไม้ มันลุ้นไปผมไงครับ จะมีแต่มีตัวไหมเนาะ ไม่มีตัวเข่าครับหลังแรก เฮ้ มันจะเป็นก็งานี่ เฮ้ยยังไง เหยื่อหัวกุ้ง ไปท่านผู้ชมหลังที่สองครับผม หลังแรกแห้ว มา ลุ้นหลังที่สองครับ หลังที่สองจะมีแต้มมีตัวไหม ก็ถ้าไม่มีแต้มมีตัวนี่ผมก็จะไม่ลงคลิปหรอกครับ มัน ยังไงล่ะ ไม่คือเนาะครับ ไม่มีแต้มมีผลงานให้พี่น้องได้รับชมมันก็ ยังไงล่ะ ไม่คือน่ะ พี่น้องเข้ามาก็อยากดูอยากลุ้นเนาะครับ บางที ดูไปแล้ว อ้าว แห้วอย่างเงี้ยเสียความรู้สึกครับเดี๋ยวมาดู หลังที่สอง หลังที่สอง ว่าไง ลุกหน่อยนะครับ ใส่ในเชิงดันๆขึ้นครับ แต่ก็ไม่ปักใจว่ามีปลาไหลหรอกครับเพราะว่า ลักษณะเนี่ยเจอมาบ่อยครับ ดันบางทีดันขึ้นมากกว่านี้อีกนี่ดันขึ้นมาสูงเลยแต่ไม่มีตัวเข่าครับ ถ้ามันดันอะไรแบบไหนก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวลองดูครับหลังที่สอง โอ้ หลังที่สองมีแต้มครับ นี่ ผมว่าเป็นก็งาครับเดี๋ยวผมจะไปทำให้มันอ่อนกว่าเก่าครับงาหลังแรกอะนะครับ มันแข็งโผล่หรอวะดูทรงแล้ว หลังนี้เป็นงาพลาสติกสายพลาสติก นี่ฮะเหยื่อหัวกุ้งครับ เหยื่อหัวกุ้งขาว มาหนึ่งแต้มครับ ใส่ก็ไม่ขี้เหร่เท่าไรแล้วครับนี่ คืออยู่ ไปครับ ไปชมหลังต่อไปเลยหลังที่สามครับหลังสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นหลังที่สามครับหลังสุดท้ายครับผม หลังนี้เป็นหลังที่ ใส่ให้ดูนะครับหลังนี้ หลังสุดท้าย ไหนล่ะโอ้นู่น ลืมบนใส ภาพไม้ก็ตามหวยครับ หลังนี่เอ๊ะทำไมเงียบๆเนาะ โอ้ ไม่เงียบครับ โอ้ใส่สวยเลยครับหลังนี่ นี่ ปาด งาแดงแรงฤทธิ์ครับหลังนี่ เอ๊ะผมว่าไอ้หลังนั่น มันเป็นก็งาเท่ๆเลยดูทรงแล้วเนาะ เนี่ย สองหลังนี่มันยังเข่าเลยมันเป็นไอ้งาทำจากสายพลาสติกอะ นี่แต้มสวยเลยครับนี่ ผมต้องไปเปลี่ยนใน ตัดดัดทำใหม่เลยแหละ โถ งาที่ทำจากโถ มันแข็งโผดนี้หรือยังไง นี่ครับ เหยื่อหัวกุ้งขาวครับ ซื้อมาทำกับข้าวแล้วที่นี่ก็ หัวมันก็ จะทิ้งก็เสียดายครับใช้เป็นประโยชน์ดีกว่า นี่ ใส่สวยๆเลยครับ เอาโอเคครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันรถครับว่า แต้มจะน้อยจะใหญ่ขนาดไหนครับ ก็ได้มาสองหลังเลยครับ ครับผม มาสรุปผลงานกันครับผม ตุ่ม3หลัง ได้มา2แต้มครับ งาแดงแรงฤทธิ์ แล้วก็นี่ครับ ส่วนหลังนี่ไม่เข้า อาจจะเป็นตั้งงาเลยนี่คิดว่า นะครับ อาจจะเป็นก็งาเพราะว่าลงหลายทีละไม่เข้าเลย เดี๋ยวยังไงต้องไปดัดแปลงไปตัดไปดัดให้มันอ่อนกว่านี้ แต่ว่ามันก็อ่อนอยู่นี่ สงสัยยังอ่อนไม่พอหรือปลาไหลแถวนี้มันระแวงยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวไปลงดัดแปลงใหม่ มันเชิงจะแข็งโผดซะแล้ววะ ครับสรุปผลงานก็นี่แหละ ครับ หลังนี้ใส่งามเลย งาแดงแรงฤทธิ์หลังนี้ เดี๋ยวส่วนหลังนี่เราจะไปดัดแปลงงาใหม่เพราะว่ามันแข็งโผดนะครับ ไม่ได้ลงคลิปมาโอ้นานเลย เป็นเดือนไปละมั้งนี่ นะครับเพราะว่าอยากก็ลูกหน่อยครับ ลูกหน่อย ก็ครบ1 เดือนแล้วแหละลูกก็ นะครับ ก็เลยไม่ได้ออกมาทำคลิปให้พี่น้องได้รับชมครับ พอดี มีหัวกุ้งขาวก็เลยถือโอกาสออกมาหาใส่ ถ้าเอามันทิ้งก็เสียดายครับนะ ครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยครับผม สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มบ้านดอนนครกุดโบสถ์กับผม ไม่ได้ลงคลิปนานก็อย่าเพิ่งลืมกันนะครับเด้อ ครับ ก็เดี๋ยวจะหาโอกาสมีโอกาสจะ มาทำคลิปให้พี่น้องรับชมครับนะครับ ส่วนวันนี้ก็คิดว่าจะแห้วแล้วดูหลังแรกหลังนี้แห้วโจใจไม่ดีเลย ก็เลยมาได้สองหลังสุดท้ายนี่ครับ ถือว่าหมานครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วคลิปหน้าหาอยู่หากินแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยว จะถ่ายพี่น้องรับชมครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม